ทายสบายดีพ่อพี่น้อง FC เบิร์ดสุขสุขคนสมองสบอนนะเพียงเนาะ บ่ว่าจะเป็นฝั่งลาวฝั่งไทยต่างประเทศพี่น้อง ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง สาวแพงนะเพียงเนาะเปิดผักมากับ <coughs> ตอนเช้านะเพียงเนาะสาวแพงก็ลุกมาเฮ็ดกินให้บ่าวยาวเพิ่นสิไป เวียกแต่เช้านะเพียงเนาะมื้อนี้ ได้ยินว่า จะไปเบิ่งไปซื้อที่ดินนะเพียงเนาะ ให้สาวแต๋วพี่น้องสาวแพงก็ ลุกมาเฮ็ดกินให้เพิ่นแต่เช้า โอ้ตื่นมา เราจะได้ปั้นข้าวปั้นน้ำแล้วไปเวียกเลยนะเพียงเนาะ ตอนนี้สะแพงกาเผามักลิ้นไม้พี่น้อง เผามักลิ้นไม้กับที่ปุ่นจิหล่อนะเพียงเนาะ เห็นไอ้เพิ่นไว้มันเพิ่นลุกมาเพิ่นก็กินข้าวแล้วเพิ่นก็สิไปเวียกพี่น้อง แนวเพิ่นมักนะเพียงเนาะ ตะกี้แกงแต่หน่อไม้เดี๋ยวนี้หน่อไม้มันก็เริ่ม อึดแล้วก็บ่อยากแน่นะเพียงเนาะมันซื้อมาเมื่อกี้นี่ก็ ต้มกินพี่น้องเอ้ย บ่ได้สู่แกงแล้วทีนี้เนาะ มาเอาน้ำบักลิ้นไม้ก็สิสุกแล้ว แนวเพิ่นมักของมักของเพิ่นเลยตัวนี้พี่น้องเอ้ย ได้ยินเพิ่นว่าว่าสิตื่นแต่เช้านะพี่น้องสิไปซื้อดินให้ สาวแต๋วพี่น้อง นัดกับทีมงานไว้พี่น้องเอ้ย แล้วก็เลย ลุกมาเฮ็ดกินเพิ่นแต่เช้าแนวเพิ่นอยากเนาะอยากแต่บ้านนี้แหละพี่น้องเอ้ยแต่บ่ทัน มันบ่ทันวัน อยากไปเบิ่งน้องเตยกับเฒ่าเพิ่นก็เลยเนาะ อากาศในยามเช้าพี่น้องเอ้ยโอ้ ป่าเขา ป่าเขาเกลือไก่ ฮะ
ตุ้มอากาศเย็นคุณหาแม่
เอาเอ้ย เฮ็ดหยังอ่ะ
ขับรถแล้ว
เฮ็ดหยังขับรถบ่
ขับรถ ตุ้มไว้ก็ใส่หมวกก็บ่ได้
ม่วนบ่ลูก หืม
แต่เราอันนี้ใครแน่
อามเอ้ย
ลามอยู่แบบนี้แหละ
มีความสุขแหล้วตื่นเช้ามาแล้วก็ได้มาหลอก
บักสั้นมันล่มในใจว่า
มือ จักแล้วบ่ฮู้เลย
อ่ะมึงถือว่าบักสั้นล่มหัวนอกมือหัวนี่ก็ไข่น้ำ
ให้ได้มาเอาเลย อืม เตอ
พวกมันสิขึ้นเนื้อบ่
เลย คือบ่ปีนพรมอ่ะ
ฮะ
พรมคือบ่ปีน
เราลองกิน แล้วบรรยากาศ
มันมีขี้ฝุ่น
ว่าจะให้สาดน้ำใส่
หืม
จะได้หักก็มาโอ้ย มันเปื้อนเปียก ดำปื้อให้เรา นุ่มตีนนุ่มมือนั่งนอน
ตู้เย็นล่างเลยนะหามาล้าง เข้าแย่เพื่อเกี่ยวนี่อันนั้นมันนะ ลบ
ลมไปแล้วตัวสุก
อืม
มันนักหัว
เขางาม ตาเอ ขี่น้ำดีกว่ารถฮะลูก ขี่น้ำแน่รถงามค่ะ
เขางามจริงนะวันเนาะ
เข้าไฟก็งาม่กินงามเบิดทั้งใต้ทั้งเหนือ
ขี่น้ำแน ขี่น้ำแน่รถนะเอ้ย อืม
กระปุกน้ำตาลนะเอาบอก ว้าย กับผัวเจ้าสิมาเลยใส่เจ้าจอยมาเบิ่งได้อยากเอาไปส่งเขาเลย
อืม
ซื้อดอกไผ่ยาวมาเด้อได้เงินเด้อ
อืมอืม
สิใส่ บ่ได้นี่ก็ใส่กับจอยต่อลงมาดอกหนึ่งเงิน บ่ใส่เด้อซึ่งอันนั้นมันเงินใส่ ซึ่งตัวนี้นะบ่ใส่ซึ่งอันนั้นพดพระนะลูก
ใส่ตามข่าวนะวะ
หรือว่าขาวตัวนี้ก็ได้
เออได้กัน
ขาว
อืม
คงอยู่นี่
เด้อ ใส่ทั้งขางมันนะมันสาดออกมา สองดอก
เราเรียกว่าแล้ว
เอาดอกข้างหลังบ้านเด้ดอกหนึ่ง ให้เขาจอยเบิ่งให้มันมัดมันมิด
เออข้าง
อืม
เสาถิ่น
อื ม
อ่านเมื่อแหละ
เมื่อวานซืนไม่ได้มือบุกแขน เลย เด้อ บึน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  บึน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 
น้อยอีน้อยมาว่าจะไหนมา
อืมอืม
มันกำลังจะทัน
บึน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 
ที่ตลด
บึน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 
แต่น้ำหมวกซบใส่นี่บ่ได้
ลองใส่ดูค่ะ
ถ้าลูกตัดผมเนี่ยก็
มือพอมันจะไปเลยเศร้า
แข็งสุดๆโอ้ยเจ้าไปผู้เดียวก็สิเป็นอีสัง
ลองมึงเถอะลอง
มันบ่แม่นมันสิตีเขาจับหัวมันแล้วมันก็ครึ่ง แล้วก็ม่วนแตร แต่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 
ยุงกัดขาเราบ่จ้ะฮะ <coughs> ยุงกัดขาตุ้ยหรือบ่จ้ะฮะ
แต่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 
แม่ ยุงกัดขาตุ้ยหรือบ่จ้ะฮะ
ซื้อแนวมาทาตุ่มเลยเด้อทาโยงเด้อ แตรแต่แต่
จะปนกับจีหลอกอ่ะ มาพี่น้อง เพลงกำลังสิปนจีหลอก ເຮີ້ຍ ເຮັດຫຍັງອະຮະ? ໄປໃສລູກ? ຫື? ຫື? ຢາກນອນແລ້ວບໍ່ລູກ? ຢາກນອນແລ້ວ. ນອນລູກນອນ. ເກັ່ງແລ້ວນະ ຈັບເຕົ້ານົມກິນເອງນະລູກ.
เอาไป ไปดู นอน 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 นอน
ANT ant มด ant มดนั้นช่างแข็งแรง สุขสบายดีหรือไร สุขสบายดีหรือไร ไปก่อนนะ สวัสดี นิ้วกลางอยู่ไหน นิ้วกลางอยู่ไหน อยู่นี่
กำลังสิหลับพี่น้องเอ้ย
อยู่นี่จ้ะ
เพื่อสิหลับ
สุขสบายดีหรือไร สุขสบายดีหรือไร ไปก่อน
กาบ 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 เป็ดอาบน้ำในคลอง ตาก็จ้องแลมอง เพราะในคลองมีหอยปลาปู กาบ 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 เป็ดอาบน้ำในคู ตาก็จ้องแลดู เพราะในคูมีหอยปูปลา
สิหลับแล้ว นอนลูกนอน เก่งเลยนะ จับเต้านมกินเองนะลูก ไปดู นอน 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 นอน
ANT ant มด ant มดนั้นช่างแข็งแร
พี่น้อง ตอนนี้กำลังสิกินข้าวกินน้ำสบายดีเลย สบายดี <laughs> ส่งขนมดีๆหนึ่งเว้ย จะสิกินป้อนข้าวลูกได้นี่ผิดข้าวพอกินแล้วต้องป้อนข้าวลูก
ไปดีก่อนไหม เห็นเลย เห็นหัวเลย ผมหน้าเลย
กินกิน เอาลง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 กินข้าว
เห็น เลย เห็นหัวเลย
กินอะไร ไม่ได้กินไม่จะอ่านมาเอาได้ฮะ
กิน
เอาลูกลงมาเลยรอ
บ่อยู่
อยู่เอาลง เดี๋ยวกัน
เบิ่ง ข่าวใหญ่เลยบ้าด้วย ฮึบ ตำกิโล เนาะเนาะ แล้วป่นกิโล ป่นจิโป อร่อยจังเลย
เอามีไม้เผาบนนี้เราจะหาเดี๋ยวเผาอีกนะ แค่อยู่บ่ล่ะ
เอาไปกินไหม
เอาไปกินแล้ว ไม่ได้หาเห็ดกินไหน
เอาไม่บอก
ฮะ
เอาไม่เหรอ กระตือนอนเหรอ ก็ฝืน
ฮะ
ตื่นนอนกินข้าวแล้วได้หมดแล้วมา
ให้มันมืดเถอะนะ
มันเลย
เนาะ สบายดีแค่หนึ่ง
อร่อยจังเลย
ป่นจี้หล่อพี่น้องเอ้ย แม่ก็ลูกมาป่นแต่เช้ายันมาทันบ่ยาวเพิ่นสิไป ได้ยินว่าสิไปอัน เบิ่งที่ดินซื้อที่ดินว่ะ
ชื่อที่ดิน
มาตกลงราคากันบ่ เอาไปจ่ายเงินบ่มา แล้วมื้อนี้ไปจ่ายเงินบ่
ชื่อ
แม่ก็เจ็บปากไม่ได้ว่าแบกของไปได้ อย่าเลย
เขาว่า
เอาเหล็กมาขาย
ไปแล้วโอเค ขี้ดื้อแฮงพี่น้องเอ้ยตอนนี้ สำลักจับกระปูให้กับกระโหลก กลับกระจายออก
เอาลูกลงรถ
ครับ ไปตัดผมบ่
หมดแล้วอยู่ซื่อๆ เขานิ่งไร เขาอยู่นิ่งแล้ว อยู่นิ่งเลย หาย
เอาแล้วเอาโยนใส่
เอาเหรอ
ใส่เหมือนเลยครับ
เอาไป ขนาดยังไม่ทันได้เห็นยังทำเอาร้านก่อนเลย เหนื่อยไปหมดแล้ว ทางถึงเท้าด้วย
ไปใส่ ไปใส่ ไปใส่ตัดผมเด้อ
กล่องก็อยากมืดอยากมืด
โอ้โหมืด
ถ่ายบยาวโทรศัพท์ใหม่ว่าพระเจ้าโทรศัพท์ละ คืออะไรแต่มือสองบยาวค่ะ
มือสองบืนใช่อยู่ ไอ้บ่
รายจ่ายหลายพี่น้องเอ้ย หามีลูกแล้วจ่ายหลาย จับนี่เสนั่นจับนั่นเสนี่
มามา เอ้ย
อะไรนะ เฮ้ยมันโลกอันนี้จะล้างหลบเห็นเนอะ เดี๋ยวเอามือนำ
เอาเมื่อยเนาะ ไปก็ยากเป็นจังเลย ยากลูกมันยากหล่ออยู่ ขับรถ
มันไม่อยู่
เอาอยู่กันเลย อันตราย
อิ่มอยู่บนนอนทาดังฝืน
กินบ่ ติดเขาแล้ว น่ะ
งานทัวร์ มันอยู่เป็น
ป้า เออ ไปไหม ไปไหม จะบ้าหัวจะข่อยเด้อป้า ป้า
จ่องกำลังจ่อง บางลูกบางคนกับจ่องโทรทัศน์จ่องพัดลม ให้เดือนนะว่ามีโทรทัศน์
เพื่อนโดดมีคนเจาะ อืม เป็นอย่าง กี่เยอะ ลูกของนางสัมภาษณ์ว่าอะไรหรอกพี่น้องเออ
อืม
อุ้มนางสัมภาษณ์ว่าอะไรแล้วลูกอ่ะ
นั่งสัมภาษณ์ บ่อยู่ซื่อๆผู้ชาย เป็นบางคนบ่จักว่าลูกใครดื้อโพดบ่จัก อืม อืม เนี่ยเราความ ดังแหม่เก่าเนี่ยเลย
ยังไงอยู่ดิ
อืม
แล้ว แต่ก็มาจาบ่ บอกสาวเธอแค่ไหน อืม อะไรล่ะ อะไรล่ะ
โอ้ วิ่งเดี๋ยวบ่กดตะแรงมันไปยัง
บ่ได้ตัว ในมันเป็นเดือนกูนี่
ฮะ ปิ้งกล้วยกิน
เหลืองเบิดแล้ว
อืม หัวฮะ
อย่าหาเรื่อง อย่าหาเรื่องอยากให้
เอาหลดไปเลย วิ่งบ่
อืม
บ่ได้กินแกงน้ำมันจะโดนเลยนะ อยากอยู่บ่ครับ
โอ้
เอามือไปหลอกตลาด แกงน้ำมันกิน ทางกิน ซื้อน้ำเค็มใหม่ก่อนเลย
ใช่เค็ม
สิไปซื้อมาจะไปกินหรอกบนน่ะอยากไม่กินหรอก ไปซื้อมาใหม่ซื้อมาใหม่
เอานี่นะ
น้ำบ่ มึงกินบ่
อย่างเดียวอย่าง
อ่ะพี่น้อง พ่อยาวเพิ่นก็ไปเด้อนะพี่น้องเฮาก็ไปกินนี่กินข้าวกินน้ำแล้วเพิ่นก็ ไปพี่น้องอ่ะยังแต่ น้องแร็พเตอร์ยังบ่ทันได้กินข้าวเพลนนะพี่น้องกำลังสิป้อนเพิ่น อ่ะสำหรับก็สิได้ขอปิดคลิปนี้ไปก่อนเลยนะพี่น้องสุดท้ายนี้ก็ขอขอบคุณขอบใจนำพ่อพี่น้อง FC นะพี่น้องที่เข้ามากดไลค์กดแชร์รับชมคลิปสะเพงโดยที่บ่ข้าม โฆษณานะพี่น้องถ้าว่าสะเพงเฮ็ดผิดพลาดประการใดบ่หยังบ่ถูกบ่ต้องเฮ็ดหยังบ่จบบ่งามในคลิปนี้กราบขอโทษขออภัยนะพี่น้อง สุดท้ายท้ายคลิปนี้ก็มีแต่คำอวยพรอวยไสให้พ่อพี่น้อง FC จงมีสุขภาพแข็งแรงแข็งแรงความเจ็บจะได้ความขาดอย่ามีสำหรับคลิปนี้สะแพงขอกราบสบายดีสบายดีบ๊ายบายเจอกันคลิปหน้า นอนลูกนอน เก่งเลยนะจับตอนนมกินเองนะลูก อืมอืมอืม อืมอืม อืมอืม อืม อืมอืมอืม อืม อืม เอา ไปดูนอนนอนนอน นอน
ANT ant มด ant มดนั้นช่างแข็งแรง